มา ช่วงนี้ก็พักผ่อนนะครับ ก็ช่วงเย็นๆนะถึงจะไหวนะครับสำหรับบางๆนะที่ถือศีลอดวันนี้นะครับตะกั่วหน้านะครับทองเหลืองสองกรัม นะครับตะเบ็ดนี่ก็เป็น ตะเบ็ดเบอร์หนึ่งไปหาซื้อมานะครับ stopper นะ ไม่กี่บาทนะอันนี้ ก็ดูเอาเลยนะครับ เอาให้ดูเลยก็มีกบยางนะครับตีมันดี นะครับ สามจุดห้า เซนกับ สี่ เซน นะครับปลายางอีโต้กลางๆนะครับเนี่ยขาดเลยด้วยนะ <laughs> นะครับไม่มีขายนะอันนี้ก็คือมีไว้ใช้นี่แหละ <laughs> มีอะไรแล้วนะครับในข้างในเห็นไหมโบเลยก็อะไรเรียบร้อยนะครับก็อาจจะมีวางจำหน่ายนะครับทั่วประเทศนะครับฝากอุดหนุนกันด้วย สิบหกนาฬิกาสามนาที นะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับครั้งที่แล้วก็ได้ไป สามสี่ แต้มนะครับเอาไปปล่อยนะสุดท้ายโดดโดดออกหมด <laughs> เลี้ยงไม่เชื่อง นะวันนี้ก็เดี๋ยวถ้าว่าได้ไซส์ดีๆนะครับก็ทำแดกแม่งครับปลายางอีโต้นะสีเขียวตองนะครับ อ่าทองเหลืองสองกรัมนะครับล็อก stopper ละนะครับตะเบ็ดเบอร์หนึ่งนะครับสาย ศูนย์จุดแปด ดูราคิงเฮกซ่า นะครับรอกไดว่าอัลฟาแอร์ เจ็ดจุดสอง นะครับคันไดว่า บาซอล นะครับ ห้าขีดสิบสอง ปอนด์นะสเปควันนี้นะครับเริ่มเลย นะเฮ้ยฝนจะมานะ โอ้โหนี่มันหน้าร้อนหรือหน้าอะไรวะเนี่ย เออนี่หน้าร้อนนะโอ้โหแต่ฝนแม่งตกเป็นเวลาอย่างตรงเป๊ะเลยนะสี่โมงนี่ฟ้าลั่นสามโมงฟ้าลั่นแล้ว ไอตอนหน้าฝนนี่ไม่เป๊ะขนาดนี้นะ อืมเวลาหน้าร้อนนี่อื้อหือ ตกเป๊ะเวลาเป๊ะเลย <laughs> นะ มันก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ไม่มีอะไรสมบูรณ์ ตกไปเล่าไปว่างั้นดีกว่านะ อืม เนี่ยไอ้ช่วงมันแบบเหยื่อมันยังไม่กัดเนี่ยมันจะได้แบบ อืมไม่เหงาอ่ะ อืมถ้าใครฟังแล้วรู้สึกรำคาญก็ไปเสียงแม่งนะอืม <laughs> ปิดเสียงนะอืมแต่อย่าบอกว่าให้ผมหยุดพูดนะ <laughs> นะมันเป็นสไตล์นะ เออถ้าคุณเป็นคนซีเรียสนะครับคนเครียดนะครับอืมมึงก็ไปดูอย่างอื่นไป <laughs> อ่ะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ พูดไปก็ตีไปนะดูเดี๋ยวผมพูดไปก็ตีไปกูไม่ได้พูดเฉยๆนะ เออพูดเฉยๆตัดภาพมาพูดตัดภาพมาพูดเนี่ยบ้าป่ะ <laughs> เออ เออก็ตีไปพูดไปนะให้ดูนะครับ ดูเทคนิคนะการตีนะครับการส่งเหยื่อสังเกตนะครับ อืมถ้าคนดูแล้วแบบว่า ดูแล้วให้มีประโยชน์อะ ดูดิว่าเขาตียังไงนะครับมือที่กดปุ่มเนี่ยนะครับ ที่ปล่อยจังหวะตีเนี่ยยังไง อ้าวไงอาจารย์ เออ ปล่อยเขาช็อตอย่างเดียวดีกว่ามึงนะ <laughs> เออแย่งคนช็อตหมด แย่งคนช็อตตกอีกไง <laughs> คือให้แบบ ตีแทงบ่อยๆดีกว่านะครับมันจะได้ดู ท่าทางนะครับเทคนิคการการตีนะครับตีเหยื่อนะ เออถ้าดูแบบให้มีประโยชน์คือดูแล้วสังเกตนะ อืม ไม่ใช่แบบจ้องจะดูแต่แบบว่าอืมได้ปลาได้ปลานะ <laughs> โอ้โหเหี้ยตัวเบลเลยเลย <laughs> โอ้โหเหี้ยนั่นน่ะเห็นไหมเนี่ยนั่นน่ะนั่นน่ะเหี้ยเหี้ยเหี้ยอืมเหี้ย เออแล้วเนี่ยตีข้างดักหน้าเหี้ยมันเลยเหี้ยยังมาไม่ถึงตรงนี้นะ เผื่อว่าช่อนมันจะอยู่ข้างหน้านะ อ่ะ เออน้ำตื้นดีนะครับนะเจอโปรเฟนนะทักมานะเย็นออกเปล่าออกเปล่าละ ก็มีเวลาชั่วโมงกว่าเลยเหรอหาปลาไปปล่อยบ่อ นะครับถ้าว่าตัวใหญ่ก็แดก <laughs> ได้ปลายัง
อุ้ยนั่นนิกอามันโด
เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> นี่กับมันโดอ่ะ <laughs> ไม่ใช่นิกอามันโดอยู่มาเดินอะไรแถวนี้เรา <laughs> นี่มันเดิน นี่มันโดต้องไป แถวเขื่อนนู่น
สาวไว้หน่อยจ้า
นะ ยังมึงออกมาเนี่ยปลาไม่มีเลย ปลาหมดแล้วเนี่ยมีเด็ก
ช่องอะไรเดี๋ยวไปติดตาม
ไม่ได้ทำช่องถ่ายลง เฟซบุ๊ก เฉย
นั่นแหละมันชื่ออะไร
จำไม่ได้ ฮะ เอาดิ
ขอด้วย
เฮ้ยไม่เอาอะจำไม่ได้จำช่องไม่ได้ยังเอาด้วย อันนี้กับมันโดไง <laughs> โอ้ยังแสบอะ นี่มันกวนตีนบ้างวะ <laughs> นะครับแดดมันส่องน้ำฝั่งนู้นนะอย่างร้อนเลย นะคิดว่าต้องแดดร่มกว่านี้อีกหน่อยนะครับปลาถึงจะ ปลาถึงจะออกมานะ โอ้โดนเลยนะ โอ้โห โอ้จี้ลงไปโดนเลยนะ ร้อยเลยนะ ขาด <laughs> โอ้โหตัวไม่ใหญ่มั้งนะดึงหลุดเลย ดึงเหยื่อฉีกเลยนะ นี่ผมกลับกลับหัวเลยนะ โอ้แสดงว่าก็ใหญ่เหมือนกันนะ สามารถดึงเหยื่อฉีกเลยนะในทีเดียวนะครับ นะครับเดี๋ยวจะหลบแดดอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งนะครับตรงนี้ร่มนะ แล้วเดี๋ยวรอให้แดดแบบมัน มันลงกว่านี้หน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะออกนะ เพราะว่าดูทรงแล้วน้ำมันตื้นนะครับ เนี่ยน้ำที่ตลิ่งอ่ะตื้นเนี่ยมองไปนี่เห็นเลยนะเนี่ยมองเห็นเลยนะครับมองเห็นทะลุยันพื้นเลย นะถ้าว่ามองเห็นนี่แสดงว่า <laughs> ปลาไม่อยู่หรอกนะอืมเรายังมองเห็นเลย
ได้บางอย่าง
ย่าง
ได้ยัง
ย่างร้อน
อ๋อมันมันจะวิ่งมันจะงับอะไรเงี้ย
ใช่อยู่ใต้สะพานแล้วมันก็ยังงับไงใช่
มันมี ช่อนอ่ะนะ
แต่มันร้อนตอนเนี้ย
อ่า
มันมันไม่ขึ้นตลิ่ง อันมันก็ไม่ซับซ้อนหรอกอันเนี้ย
อืม
เผลอไอ้พันเล็กๆอันนั้นน่ะเผลอซับซ้อนอีก
เออ มันจะไหลไหลไหลกว่า
<laughs> ใช่อืม
อันเนี้ยพอเราไปเดินจริงๆมันจะไหลหรอกเนี่ย
ไม่เท่าไรมันกว้างเฉย
ไปเดินมาวันเนี่ยวันเนี้ยเขาไปเดินรอบบ้านมาวันเดินไปแล้วก็ลูกน้องพา
ๆเดินสำรวจอะ สำรวจ
ฮะ
เดินสำรวจอะนะ
เดินสำรวจ
อืมโอเคว่ากัน
ครับครับ
เฮ้ว่าเส้นแหมตอนบางแอบคุยนี่หลุดไปสองสามตัวนะ
ใช่
เพิ่งได้นะ นี่เอาใช้
ปลาเปิดถัง
อ่าปลาเปิดถังนะเก็บไว้ก่อนนะประมาณสักสองขีดนะไม่ไม่เล็กมากนะครับ
โอ้ยไอตัวนี้ใหญ่
ไอตัวเกี้ยเห็นเห็นได้ยินไม่ได้เห็นตัวนะได้คุยแต่กี้นะ คุยอยู่เนี่ย
โดนน้ำดังแป๊ะเลย
อ่ะทีเนี้ยเริ่มกินละเห็นปะเวลาเย็นมันหน่อยแม่งเริ่มเอาละ
นั่นแหละกัดช่วงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
เออ กี้แม่งร้อนเนี่ยเวลาเย็นมันหน่อยแม่งเอาละ เอาเรื่องเอาเรื่อง โดนไปสองทีนะเปอร์เซ็นต์ ไอ้ โยนแม่งข้างนอกเลยนะ เฮ้ย ต้องทำท่าลำบากด้วยวะ โอ้โหสองกรัมแม่งกว่าจะลงนะ เออสามกรัมกับมั้ง อืมเหมือนแบบดึงเหยื่อช้ามาก อุ้ยน้ำใสมาก ครับน้ำใสแบบ ใสมากๆอ่ะอืม ใสมากเลยอะ เออแบบเนี่ยดูมองไปนะ เนี่ยไม่เคยเห็นใสขนาดนี้เลยนะน้ำคลองนี้นะ อืมไม่มีแบบความเขียวความเลยนะสายแบบแล้วนิ่งด้วยนะค่อนข้างจะแบบไหลเอื่อยๆโคตรดีอะนะ ดีเหมือนแบบว่า โอ้สุดยอดเลยน้ำแบบดีมากอะ ดีจนน่ากลัวอืม น่ากลัวว่าปลาแม่งจะไม่แดกอะไอ้เด็ก <laughs> เออดีจนแบบรู้สึกว่าปลาแม่งจะไม่กินนะอืม แบบปลามันจะเห็นคนนะครับเห็นคนง่ายนะถ้าน้ำใสๆนะ นะแล้วอย่างพวกเหลือพวกซอยเนี่ยเรามันมองเรามองเห็นหมดเลยนะครับมันจะไม่อยู่นะ มันจะไม่อยู่ไอ้ที่เรามองเห็นน่ะอืม ก็จะไปแอบตามตามผักตามโป่งแล้วล่ะประมาณนี้นะ อืมสำหรับน้ำใสๆนะ ไม่ใช่เรื่องดีนะใสเกินไปอ่ะ เออหาจะหาปลาไม่เจอนะ โอ้ <laughs> โอ้เหยื่อวิ่งมาใจเสียเลยนะ <laughs> แม่งเห็นตัวเหยื่อเลยเลย เออน้ำแม่งใสจัด เออวิ่งมานี่รู้เลยนะว่าไม่ต้องลุ้นนะปลาไม่มีตาม <laughs> โอ้โหเนี่ยมองมองเห็นเลยนะเห็นยันกลางคลองเนี่ยเนี่ยเนี่ยยังเห็นนั่นที่สามกรัมนะ ปล่อยโลยังเห็นน่ะดูดิโอ้โห ไม่ได้หาดูง่ายนะน้ำใสๆอะนะ แต่ว่าน้ำขุ่นดีกว่านะ <laughs> อย่างน้อยไม่ต้องลุ้นนะ อันนี้มันแบบว่าอืมตีไปนี่ มันมันมันเห็นอ่ะ อืมมันเห็นเหยื่อว่าปลามันไม่ไม่มีวิ่งมา
แต่นานๆเห็นที
เออปกติเราไม่เห็นเหยื่อเราจะลุ้นตลอดใช่ปะว่ามันจะดึงตอนไหนอะ <laughs>
นี่ก็ลุ้นเลย
เอออันนี้แบบมองไปเนี่ยเออ แล้ว
คือเราเห็นปลาไหล
เออเห็นยันป่าว่ามันไม่มีอ่ะอืม สายจัดอ่ะ อืมสายปลางงอ่ะดูแล <laughs> ปลานี่ไม่กินเหยื่อเลยตาตาเหลือกเลยน้ำใสว่ายน้ำเล่น ไม่เคยเจอ นะสายแทงนี่น่าจะหวานเลยนะตรงเนี้ย สายแทงออกนี่แทงนิ่มเลยซึบซึบซึบเลย ไม่รู้อยู่มันกดไปก่อน <laughs> เหี้ยปล่อย <laughs> นี่แหละนะ กะกะจะเอาช็อตนะ แหม่เอ้ยวัดเลยก็ดี เนี่ยเวลาหลุดปุ๊บวัดเลยก็ดี <laughs> เออมันไม่หลุดหรอกมันกลัวมันไม่ติดตั้งแต่แรกอ่ะ <laughs> อาจ้ะอ่ะโดนแล้วนะ อีกไงแล้ว โอ้หลุด โอ้ยหลุดนะกลางคลองนะเออปลามาอยู่ที่ ที่บ้านโปรเซนนะเส้นนี้น่าจะน่าจะมีตัวอยู่นะ อืมนี่ถ้าเบ็ดเล็กนะครับ
เอาเลยนะ
ลองสังเกตไหม แหงนไหม ป๋งแหงนป๋งแหงนเลยนะแหงนเลยโค้งสุดท้ายนะครับ เปลี่ยนทั้งทองอ่า เปลี่ยนทั้งทองเหลืองนะเปลี่ยนเป็นสองกรัมละ นะสองกรัมแล้วแกเปลี่ยนตะเบ็ดเบอร์หนึ่งนะ โอ้เนี่ย ใช่ ในบางสายสับ มันไม่ใช่สายส่งอะ แต่เวลาสับแล้วแม่งตะเบ็ดแม่งกระเด็นออกแม่งเครียดเลย อย่างตื้นเลยเนี่ยโดนแล้วนะ ปลาวะ ไม่มีฟองเว้ย โอ้ตึงมาเลยนะ ถ้ามีฟองที่ใช่เลยนะ มาตัวเล็กตัวใหญ่ขอให้โดนรอดแห้วพอละ <laughs> เออต้องไม่มองอ่ะถ้ามองแล้วแม่งแบบใจเสีย มองแล้วแบบใจเสีย เห็นพื้น <laughs> โอ้ยี่สิบกว่าตัวเอง <laughs> นะถามผ่านผ่านนี่ถามเป็นมารยาทกันนะอืม ตอบเป็นมารยาทนะ อืมใครถามไม่ได้ยี่สิบกว่าตัวหมดอ่ะ โอ้โหนกยังจะลงไปกินอ่ะแก มันไม่มีตัวดิ มันไม่มีตัวกัดให้ดิ เนี่ยกัดฟองขึ้นเลยนะอยู่มันอ่ะ เฮ้ยแม่งหวานว่ะ <laughs> โอ้แม่งอยู่ไปเห็นด้วยตัวนี้ตัวดีนะโอ้โห
โจอิโจ
โจโจ เอองั้นดูปลาเซนไปก่อนนะวันเนี้ย โอ้โหกัดมันเข้าแก้มเลยนะโจโจโจสีเขียวเขียวเขียว
โจโจ
เออมันกัดบางกันแหละแต่บางมือไม่ถึงไงวันเนี้ย
บ้าเนี่ย
โอ้ไกลอ่ะ
รถอยู่นู่นอ่ะ
เออปล่อยเถอะ
แต่ไม่กันปล่อยได้
เออหายไม่กันนะเข้าแก้มแต่ว่าเข้าเบ้านี่คือไม่ปล่อยนะ อันนี้ก็มันเกือบสองขีดนั่นก็ไซส์ดีนะปลาเข็มได้นะ เฮ้ยเก็บกว่ามั้ง เก็บดีกว่า <laughs> เอาไว้ปล่อยบ่อหน้าบ้าน
จบแล้ว
ทริปสั้นๆของเรา
ใช่
นะวันนี้ก็โอ้โหน้ำแม่ง เป็นไงแม่งใสแบบใสแบบเหลือเชื่อแทบจะเพิ่งจะเคยเห็นครั้งแรกเลยนะ
ใส ใช่ ใช่
นะแต่ว่าบางนี่ถ้าว่าใสแบบเนี้ยน่าจะเห็นประมาณยี่สิบปีที่แล้วอะความใสอะ
อ๋อ ยี่สิบปี
เออเนี่ยใสแบบนี้เลยนะคลองแถวบ้านเราอะเนี่ยแต่วันเนี้ยใสใสจนแบบอืมหาตัวยาก
ใช่
นะครับแต่ก็พอมีเปอร์เซ็นต์รอดไปได้สองแต้ม
ใช่
นะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับกลับไปละสินอด นะกันหน้าเจอกันใหม่
ใช่กลับราชนอน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้ยเหรอไม่กินปลาก่อนนะ เอาไว้ เอ้ย มาก่อนกันสองตัวนะ ผมว่าคืนนี้แม่งโดด ก็สรุปว่าน้ำดีมากนะครับดีจนแบบ หาตัวยาก นะครับส่วนตัวก็โดนนะครับแต่ไม่สามารถจะเอามาได้นะครับก็คือมือมันแบบมือไม่ถึงอ่ะ <laughs> ก็เลยแบบต้องลักปลาน้องเซนนะมาปล่อย <laughs> นะวันนี้ก็คงจะต้องลาแต่เพียงเท่านี้นะครับกด subscribe โอกาสหน้าไปที่ไหนเจอกันใหม่สวัสดีครับ